สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่นำหัวหอมซอยมาเลยครับหัวหอมซอยก็แก้หวัดได้เป็นอย่างดีครับ เป็นสมุนไพรบ้านๆเราครับ นี่พริกป่นใส่ไปเลยครับ
Oh no!
น้ำตาลครับ น้ำตาลท่านจะใส่อันไหนก็ได้ครับทรายแดงหรือน้ำตาลขาวก็เอาตามสะดวกครับเพื่อนๆครับ น้ำปลา น้ำปลา ใส่ลงไปเลยครับ พริกน้ำปลาหวานครับ อ่า คนให้เข้ากันครับ หอมน่ากินมากครับเพื่อนๆครับ มะม่วงมะม่วงครับนี่เอาเลยครับ ซอยแบบไหนก็เอาเลยครับ ตามสะดวกครับ มะม่วงพออ่อนๆยังไม่แก่นะครับเพื่อนๆ หอมมากเลยครับ หอมกลิ่นมะม่วงครับ อืม น่ากินมากครับ มา เพิ่มวิตามินซีครับ มะม่วงครับ เปรี้ยวกำลังพอดีเลยครับเพื่อนๆ เข้ากับบรรยากาศครับ แก้ง่วงได้เป็นอย่างดีครับ